โอ้โห เรื่องนี้นี่ พอดีเลยนะ เพราะผมเองเนี่ย ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยที่อยู่ในวง ขับไล่เคลื่อนไหวไม่เอารัฐบาลอยู่ขณะนี้ ด่ากันเปล่าเปล่าทั้งในจอนอกจอก็นั่งคุยนั่งถามกันเนี่ยให้ตกลง คุณจะเอาอะไรจะเอายังไงเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ยตามที่คุณถามก่อนที่จะตอบตรงนั้นเนี่ยคนที่ออกมาเคลื่อนไหวกันเนี่ย เขาต้องการจะให้รัฐบาลเนี่ยมันพังแล้วก็ต้องการให้รัฐบาลเนี่ย มันไปสักทีหนึ่งเราเนี่ย ในฐานะประชาชน ก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่า รัฐบาลเนี่ย มันจะไปรอดหรือไม่รอดเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าออกมาด่ากันหน้าจอเปล่าเปล่าแหกปากตะโกนขับไล่กันตามท้องถนนเท่านั้น มันจะต้องมีเหตุมีปัจจัยว่ารัฐบาลเนี้ยจะไปได้หรือไม่ มันมีอยู่3เรื่องด้วยกัน เรื่องแรก รัฐบาลเนี่ย พรรคร่วมด้วยกันเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันจนวงแตกหรือเปล่า ถ้าวงแตก ก็ไปด้วยกันไม่ได้ ลิเกเลิก <laughs> ประการที่สองมีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่า <laughs> ก็อย่างที่ปรากฏเนี่ยถ้ารัฐบาลไหนมีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันหนาหูแล้ว <laughs> ไปไม่รอดหรอกเขาไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอก ประการที่สาม มีผลงานหรือเปล่า ถ้าไม่มีผลงานนะ ยังไงยังไงก็ไปไม่รอดเฮ้ยเป็นรัฐบาลเนี่ยมันต้องมีผลงานสร้างกระแสให้เป็นที่โดนใจมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตเศรษฐกิจต่างๆการทำมาค้าคล่อง อย่างนี้แหละ ผมว่ารัฐบาลก็ไปรอด แต่ถ้าลอยนวลไปวันๆหนึ่งไม่มีผลงานเลยครับ ให้แน่ขนาดไหนมีเสียงปึกขนาดไหน ก็ไปไม่รอด เอาล่ะ เมื่อมาดูสามปัจจัยนี้เนี่ยสิ่งที่ผมห่วงมากที่สุดนะ คือเรื่องที่สาม ว่ามีผลงานหรือเปล่านี่มันเกือบ2 ปีแล้วนะ ผลงานก็พอจะมีบ้าง แต่ที่มันโดนและโดยเฉพาะการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย มันยังไม่ถึง เอาละ คนจะรอได้นานมากน้อยแค่ไหนเพียงไรคอยดูต่อไป มาประเด็น ที่คุณถาม ว่าตกลงเนี่ย คุณจะเอารัฐบาลสีอะไร เพราะเดี๋ยวนี้มันแบ่งสีกันชัดเจน ผมเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าได้พูดคุยกับพรรคพวกที่เขาเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาลอยู่เนี่ย ถามว่าเฮ้ยตกลง คุณจะเอาสีแดงไหม ไม่เอา สีส้มล่ะ ก็ไม่เอา เอาแล้วสีน้ำเงินล่ะ ก็ไม่เอา เฮ้ย เอาแล้วสีฟ้าล่ะอ่ะสีฟ้าคงไม่ต้องพูดถึง เพราะเดี๋ยวนี้มันก็อ่อนกำลังเต็มทนจะเอาหรือไม่เอาก็ไม่ต้องพูดถึงล่ะทีนี้ปัญหามันมีว่า เมื่อ สามสีสี่สีเนี่ยคุณไม่เอาเลยเนี่ย ผมก็เลยถามไปว่า แล้วตกลงเนี่ย ที่คุณแหกปากตะโกนกันเปล่าเปล่าเนี่ยช่วยตอบผมหน่อยว่า คุณจะเอาสีอะไรและต้องการให้ใครมาเป็นรัฐบาลเขาก็ตอบแบบไม่เต็มปากเต็มคำนะ อ้อมอ้อมแอมแอม ฮะ ก็ต้องเอาคนดีมาเป็นรัฐบาล เอาแล้วใครล่ะ เอาละมันก็หาได้เอาแล้วมันจะมาแบบไหนล่ะ ก็ยังอ้อมอ้อมแอมแอมอยู่ เฮ้ยนี่ผมถามจริงๆตกลงคุณจะเอาสีเขียวใช่ไหม รู้สึกเขาก็ไม่ถึงกับตอบหรือปฏิเสธ แต่ถ้าให้ผมทายใจของคนพวกนี้นะ ไอ้พวกที่เคลื่อนไหวหัวรุนแรงอยู่ขณะนี้ ถ้าคุณไม่เอาสามสีสี่สีแปลว่าคุณต้องการเอาการปฏิวัติรัฐประหารแน่นอน แล้วคนที่คุณต้องการได้โดยอ้างว่าเป็นคนดีนั่น มันก็ต้องมาด้วยวิธีพิเศษ แต่ให้มาจากการเลือกตั้ง ไอ้คนพวกนี้ก็ไม่เอา เพราะคนดีนี่มันจะกระมิดกระเมียนทำตัวแอบแอบเวลาเขาชนะแล้วก็จะโผล่มาว่าเป็นคนดีศรีอยุธยาเป็นผู้ดีรัตนโกสินทร์แต่ให้ลงเลือกตั้ง ไอ้พวกนี้ไม่เอาหรอกคนพวกนี้ แท้ที่จริงเลยเนี่ย มันไม่ชอบ ประชาธิปไตย มันต้องการแบบการปกครองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเผด็จการอย่างที่ ตัวเองเนี่ยเคยเข้าไปมีอำนาจกับพวกเขา แต่ถ้าขืนให้มีการเลือกตั้งคนพวกนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มาเสวยอำนาจหรอก มันจึงแหกปากกันอยู่ทุกวี่ทุกวันแบบนี้ ถ้าคุณต้องการปฏิวัติรัฐประหาร อันดับแรก คุณเคยคิดไหมว่าสังคมโลกใบนี้เนี่ยเขาไม่ยอมรับการปฏิวัติรัฐประหาร เขาไม่ยอมรับเผด็จการ เพราะก็ถือว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน อยู่ๆเอาปืนมาจี้แล้วมาแย่งอำนาจเข้าไป มันเป็นระบบการปกครองที่ถอยหลังเข้าคลอง ผมยืนยันนะผมอยู่กับเผด็จการเนี่ยมา5 ปี อยู่กับประชาธิปไตยครึ่งใบมา4 ปี รวมแล้ว9 ปี ไอ้ระบบแบบนี้ มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยทุกวันที่นั่งมาถกเถียงมานั่งขับไล่นู่นนี่กัน ก็เพราะเผด็จการมันไม่ได้ทำอะไรเลย แค่จะปฏิรูปวงการตำรวจ ง่ายๆ เผด็จการทำได้ ทำไหม ไม่เห็นทำอะไรเลย เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็ยังมีอยู่ เอา บอกว่าจะมาทำให้การเมืองสุจริตเที่ยงธรรมเลือกตั้งด้วยการไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นไงมันก็เหมือนเดิมอีก เรื่องปราบปรามการทุจริตการปฏิรูปการศึกษานู่นนี่นั่น ว่ากันเยอะแยะ เผด็จการที่ไหนทำได้บ้าง ถ้าทำได้ มันจะมาถึงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้อย่างไร ก็แปลว่าเผด็จการจริงๆที่คุณเห็นเกือบ9 ปี ทำอะไร ไม่ได้เลย เอาละ ที่ร้ายยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเผด็จการเนี่ยมันดีจริงนะ คุณจะไปเลือกตั้งหาสวรรค์วิมานอะไรกัน กี่เผด็จการกี่ยุคกี่สมัยที่ปฏิวัติแล้ว ปีหนึ่งต้องเลือกตั้ง อ้าว ก็แปลว่าเผด็จการมันไม่ดีสิ คุณจึงต้องเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์5 ปีแล้วก็เลือกตั้ง อ้าว จะเลือกทำไมอ่ะ ในเมื่อเผด็จการปฏิวัติมันดี ก็อยู่มันชั่วกันปากวสานไปเลยสิ จะให้เขาเลือกตั้งทำไมเลือกตั้งแล้วพวกคุณก็ไม่แหกปากด่ากันอยู่อย่างนี้ สรุป แปลว่าเผด็จการมันไม่ได้เรื่อง เผด็จการใช้ไม่ได้ เผด็จการแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ก็เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้ว คุณจะไปเรียกร้องสีเขียวเอามาทำอะไร แล้วคุณอยากเรียกร้องการปฏิวัติทำไม คนดีมันอยู่ที่ว่าประชาชนยอมรับ มันอยู่ที่สภาเขาโหวตให้เป็นนายก คนดีไม่ใช่มาจากปืนไม่ใช่มาจากรถถัง ถ้าอย่างนั้นเขาไม่ได้ถือว่าเป็นคนดีเขาถือว่าป่าเถื่อนผมจึงงง กับนักเคลื่อนไหวทุกวันเนี่ย ว่าตกลงเนี่ย คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าคุณจะเอาอะไร ต้องการอะไร จึงออกมาแหกปากกันเปล่าเปล่าตะโกนกันอยู่ทุกวี่ทุกวันด่ารัฐบาลด่าคุณทักษิณด่าคุณอุ๊งอิ๊งก็หน้ากระดานการเมืองมันเป็นอย่างนี้ คุณเห็นกันจะๆไม่เอาแดงคุณก็ต้องเอาส้มไม่เอาส้มคุณก็ต้องเอาแดง ไม่เอาแดงไม่เอาส้มยังไงเอาน้ำเงินเอาสีฟ้ามันก็เอาไม่ได้อยู่แล้ว แปลว่า คุณต้องการล้มกระดานการเมืองในขณะนี้ใช่ไหม คุณจะเอายังไงกับประเทศไทย อย่าดัดจริตอย่าดีดดิ้น เอากันให้ชัดๆสรุปเลย เมื่อคุณไม่เอาเลยศักดิ์ศรีหนึ่งเนี่ย คุณจะเอาอะไรกันแน่ ไปถามใจตัวเองให้ชัดๆแล้วช่วยมาตอบผมตอบกับพี่น้องประชาชนสักทีหนึ่ง